อยากจะพักสมองเลยสนองด้วยของเล่นเล่นไพ่กูแดกเรียบมันแดกข้าวแบบป๊อกเก้าสองเด้งกูเล่นบทเกมจนได้ทองไปร้อยสิบสองเส้นถ้าไม่คาแล้วว่าเดี๋ยวเอาเคนดามาทุบหัวแบบว่าสมองเด้งมึงเล่นแต่โยโย่เลยโง่แถมเทเกตกูจับมึงเครื่องแบบมุมบอลแรงจนตัวมึงหมุนเหมือนเบเบดแล้วกูโยกกูโยกในทุกเวลาปาร์ตี้โจโฟนอย่าร้องไห้เดี๋ยวพาไปซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ไม่ใช่จดกินแต่กูกินมึงเหมือนโอริโอ แต่ยังไม่อิ่มกูเลยกินมึงเหมือนปาปริก้ากูตบมึงล้ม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 เหมือนโดมิโนแข่งรับกับกูยังไงก็แพ้หรือว่าจะวัดกับกูด้วยทามิยาหรืออยากเล่นพวกทามากอตอยากจะกด slot machine หรืออยากจะเล่นดีดลูกแก้วแบบ tag team ฮะกูโยนมึงเล่นเหมือนหมากเก็บให้เข็ดหลาบให้ปากเจ็บฆ่ามึงเสร็จสับเพราะว่ากูแม่งเด็ดขาดเด็ดขาดอย่างกับเป็นฮิตเลอร์ชวนมึงสะสม figure แต่มึงชอบเล่นพวก glitter เอาแต่แปะสติ๊กเกอร์ในวันเกิดกูจะซื้อของเล่นชุดตกปลาให้น่าจะได้ feel แบบ Fisher นะ ฮะ yeah อ่ะฮะถ้าพูดถึง rhyme เจ๋งเจ๋งของกูน่ะมาทุกวัน yeah อ่ะฮะตอนนี้ว่างๆอยากจะเล่นบาคู่กันอยากจะต่อกันดั้มเหมือนพี่ทอเด็ดแต่ว่าแรปขนาดนี้มันก็เล่นสคอเจ็บอ่ะแรปเรื่องของเล่นก็พาให้นึกถึงตอนเด็กที่โจโฟนโดนแม่ตีเพราะเล่นของเล่นไม่ยอมเก็บไงจะลูก อ่ะอยากจะเล่นอะไรผมก็คอยจะรอพี่ถ้าได้ของเล่นไม่เท่าคนอื่นก็อย่าเพิ่งน้อยนะชอตี้อยากได้อะไรก็บอกสิครับอยากได้ชิ้นไหนก็บอกสิจ้าเดี๋ยวผมจะยกมาให้หมดเลยทั้ง Toy Story เอามาทั้ง Movie นะไม่ใช่แค่ demo อยากเล่นอะไรก็เลือกได้อยากต่อจิ๊กซอว์หรือเลโก้อยากจะขับรถบังคับไปเที่ยวดูสิชนะโจ ง่ายง่ายลูกรูบิกอยากจะเล่นยูกิอ่ะหรือว่าแวนการ์ดหรือว่าอยากจะแกล้งเพื่อนอยากได้ของเล่นแมลงสาบอยากได้ชุดอัศวินเอาไปฝึกทะแยงดาบแต่อย่ามาเจอกับผมเลยพวกเรามันคนละ standard มาเล่นของเล่นกันดีกว่ามาเล่นเกมบอยมาเล่นเพลย์สเตชันมีปุ่มกดอยู่เต็มจอยไม่ใช่ไปเล่นแต่ยาที่พาตัวเองรออยากให้พี่มาเล่นของเล่นไม่ใช่ไปดูแต่เพย์บอยก็พี่หมกมุ่นไงเป็นนี้พี่คิดไหมตอนเด็กผมไม่มีตังก็เลยไม่เคยเล่นดีจีไว้เห็นผมอย่างนี้แต่ปากหวานมันคาราเมลหน้าพี่ก็หลอนดีนึกว่าตุ๊กตาแอนนาเบลน่ะเยอะเยอะเยอะเล่นอะไรไม่รู้เล่นนู่นเล่นนี่เล่นกันจนเปลี่ยนโลกเล่นเก้าเกปกเด้งไฮโลโป๊กเกอร์สงสัยชอบเสี่ยงโชคอยากเล่นเฟอร์บี้เดี๋ยวผมส่งให้ผ่านเคอรี่นั่นเล่นยาวๆรู้ว่าตื่นตาก็ไม่เป็นไรแต่ผมนั่งกินแต่ละปีรอเล่นของเล่นละมาเพิ่มสายใหญ่เมื่อกี้แรกรัวไปหน่อยผมขอพักหายใจเฮ้อ ผมไม่มีหรอกเพชรพลอยที่ผมกล่าวมาทั้งหมดโจโฟนไม่เล่นแม่งเล่นแต่ sex toy
โอ้